เดี๋ยวต้องขออภัยทุกท่านเลยนะครับพอมันทำคลิปได้ทีละนาทีนะครับ เพื่อเป็นการดูที่ง่าย เห็นไหมฮะสองก้อนนี้ที่เราต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ก็คือมวลน้ำมันจะรวมลงมา ที่ถ้ามันรวมกันจริง ๆ แล้วด้านล่างนะครับ ไม่มีฝนลงมาหรือน้ำท่วมขังเต็มพื้นที่อยู่แล้วเนี่ย หรือมันตกลงมาเนี่ยโอ้โหตรงนี้จะหนักเลยนครสวรรค์ลพบุรี อุทัยธานีอยุธยา อันนี้ต้องเตรียมรับมือเลยนะครับ ต้องเช็คสถานการณ์ให้ดี หลังจากนั้นเนี่ยมวลน้ำมันจะวิ่งเข้ากทมใช่ไหมโดยเส้น แม่น้ำนะเส้นวิ่งเข้ามาเนี่ยทีนี้มันจะฉีกอยู่สองฝั่ง เห็นไหมครับมันจะฉีกสองฝั่ง ถ้าจะไปฝั่งตะวันออกก็ไปสระบุรีไป ทางเนี้ยถ้าฝั่งไปตะวันตกก็จะมาทางอะไรอะ นครปฐม โอ้โหอันนี้แหละตอนนี้เราต้องดูว่าน้ำเนี่ยมันจะมาสองฝั่งมาทางไหนมากทางไหนน้อยนะ เอาละครับมาถึงตรงนี้มวลน้ำสองก้อนที่ไหลผ่านมา สมมติว่าผ่านนครสวรรค์ลพบุรีมาแล้ว มาจะเข้ากทมโดยสายแม่น้ำ นะเจ้าพระยาเห็นไหมฮะมันก็จะมีฉีกสองฝั่งไปฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตก ทีนี้ถ้าฝั่งไหนเนี่ยมันรับน้ำ เยอะ เกินไปเนี่ยหรือในพื้นที่มีฝนตกหนักอยู่แล้ว มีฝนกระหน่ำอยู่แล้วแล้วน้ำมันเต็มพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยอันนี้แหละครับมันจะเป็นเรื่องลำบากมากๆเลยในการที่จะมีน้ำเอ่อล้นน้ำท่วมขังน้ำท่วมสูงต่างๆ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะจังหวัดนครปฐมนะผมยกตัวอย่างง่ายๆจังหวัดนครปฐมบ้านผมเนี่ย ถ้าไปเจอกับน้ำทะเลหนุนด้วยนะครับต้องบอกว่า ลำบากมากๆเลยบ้านที่อยู่ชายน้ำบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำลำคลอง สมควรต้องระวังอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็ขอให้หลาย ๆ คลิปที่ผมทำนี่ก็ขอให้มันเกิดประโยชน์กับ หลาย ๆ ท่านเดี๋ยวผมจะลงไปเลยนะครับ ท่านจะได้เตรียมตัวได้ ก็ฝากกดติดตามกันด้วย